มาดูกันที่ความคืบหน้าเหตุการณ์อุบัติเหตุที่รถพุ่งเข้าชนร้านจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จนส่งผลให้มีความเสียหายประมาณ 80 ล้านบาทล่าสุดวันนี้ทางเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ค่ะได้เดินทางเข้าพบกับนายอำเภอหาดใหญ่เพื่อขอรับคำปรึกษาเรื่องการขอรับความช่วยเหลือเยียวยาจากส่วนราชการซึ่งทางหน่วยงานของรัฐเองก็บอกนะคะว่ากรณีนี้ไม่เข้าข่ายที่จะให้ความช่วยเหลือแต่ก็จะพยายามหาวิธีการในการไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ โดยความคืบหน้าเหตุรถเก๋งที่พุ่งชนร้านบางกอกลิฟวิ่งมอลล์ซึ่งเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อค่ำคืนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะจนส่งผลให้เกิดไฟลุกไหม้นะคะและก็มีมูลค่าความเสียหายประมาณ 80 ล้านบาทล่าสุดวันนี้นายอัชอารีวันอับดุลเลาะห์เจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ได้เข้าพบนายสมศักดิ์จันทรชูนายอำเภอหาดใหญ่เพื่อขอรับคำปรึกษาเกี่ยวกับแนวทางการขอรับความช่วยเหลือเพื่อเยียวยาว่าจะสามารถขอรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดได้บ้างรวมทั้งในเรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวกับคดีนี้นะคะซึ่งในเบื้องต้นค่ะกรณีนี้เนี่ยทางนายอำเภอบอกว่าไม่เข้าข่ายค่ะที่จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเนื่องจากเป็นอุบัติเหตุมีคู่กรณีและไม่ใช่เป็นสาธารณภัยรวมทั้งไม่ได้อยู่ในพื้นที่เขตความมั่นคงและเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านนายอำเภอได้มีการรายงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ได้รับทราบแล้วแล้วก็จะพยายามหาทางช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดตามระเบียบของทางราชการขณะที่ในส่วนของคดีนั้นจะมีการดำเนินการฟ้องร้องทางแพ่งกับคู่กรณีเรื่องของค่าเสียหายแต่สุดท้ายแล้วจะได้หรือไม่ได้ก็ค่อยมาว่ากันอีกทีซึ่งหลังเกิดเหตุก็ยังไม่รับการติดต่อกับคู่กรณีแต่อย่างใดแต่ก็ยืนยันค่ะว่าจะมีการต่อสู้ใหม่นะคะแล้วก็กลับมาเปิดกิจการอีกครั้งหลังจากเสร็จสิ้นเรื่องของคดีและขณะนี้ก็ได้รับกำลังใจจากทุกภาคส่วนที่เข้าไปเยี่ยมเยียนและแสดงความห่วงใยรวมถึงผู้นำศาสนาทั้งในพื้นที่และคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยรวมถึงองค์กรด้านมนุษยธรรมอีกด้วย ส่วนความคืบหน้าเรื่องของอาการนายพฤหัสแซ่จิวคนขับรถเก๋งนะคะล่าสุดมีรายงานข่าวว่าเมื่อช่วงเที่ยงวานนี้ได้ออกจากโรงพยาบาลหาดใหญ่แล้วค่ะแล้วก็กลับไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านพักขณะที่ทางตำรวจโรงพักคอหงได้เดินทางไปสอบปากคำที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วเช่นเดียวกันโดยเบื้องต้นทราบว่าคนขับให้การยอมรับสารภาพโดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ไปนั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนและบอกเพียงแค่ว่าดื่มไปพอสมควรและได้มีการขับรถกลับบ้านแต่ว่าระหว่างทางได้เกิดหลับในก่อนจะพุ่งชนร้านเฟอร์นิเจอร์ดังกล่าวซึ่งขณะนี้สภาพจิตใจยังคงย่ำแย่ไม่พร้อมที่จะพบปะหรือว่าพูดคุยกับใครทั้งนี้หลังจากที่ผลตรวจแอลกอฮอล์ออกมานะคะทางพนักงานสอบสวนบอกว่าจะมีการเรียกตัวคนขับมารับทราบข้อกล่าวหาซึ่งตอนนี้ก็มีการตั้งเอาไว้2ข้อกล่าวหาค่ะก็คือขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายและก็ขับรถขณะเมาสุรา นอกจากนี้นะคะทางพนักงานสอบสวนจะมีการเชิญผู้เสียหายค่ะโดยเฉพาะเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์และเจ้าของร้านเหล็กใต้ที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุซึ่งได้รับความเสียหายด้วยนะคะมาให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อสรุปความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดโดยในส่วนของเจ้าของร้านเหล็กใต้นะคะที่พบว่าร้านก็ได้รับความเสียหายมูลค่าประมาณ 1.5 ล้านบาทส่วนร้านเฟอร์นิเจอร์เบื้องต้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านบาทเพื่อมาพูดคุยเกี่ยวกับการชดเชยเรื่องของค่าเสียหายค่ะ